เย้เย้เย้
อยากจะดูโชว์ไวๆแล้วอ่ะ
อยากจะดูมากๆเลยนะครับ
อยากจะเต้นแล้วอ่ะ
ว่าฟุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวแค่ไหนดูจากชุดแล้วนะครับ
ทำไมครับ
มีน้องหางด้วย
อุ้ยหางอะไรอ่ะ
หางกระต่าย
อุ้ยน่ารักขนาดนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยแล้วกันนะครับกับช่วงนี้โชว์แซ่บๆครับ
<laughs> วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับน้องบัว กมลทิพย์ท็อปไลน์นะครับมาเยือนรายการของเราเมื่อช่วงที่ผ่านมาเราคุยกันแบบแซบๆเรื่องราวต่างๆ กว่าที่จะมาเป็นศิลปินกับสังกัดท็อปไลน์กันแล้วนะครับและช่วงนี้ครับน้องบัวพร้อมกันอยู่แล้วที่จะมาเสิร์ฟผลงานเพลงเพราะๆนะครับรวมไปถึงท่าเต้นแบบโดนๆให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับเสียงปรบมือดังๆครับต้อนรับบัว กมลทิพย์ท็อปไลน์ครับ
เย้ สำหรับผลงานเพลงแรกนะคะ มารำลึกความหลังกันหน่อยสำหรับผลงานเพลงนี้ กรุณาเติมใจค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลงานซิงเกิลเก่าในอัลบั้มเก่ามา โทรหาเธอบ่อยๆแต่ทำไมมันไม่ค่อยติดนะมันงุดหงิดงุดหงิดโทรไปเมื่อไรก็ไม่ได้ดังใจอ่ะ รำคาญจริงๆเสียงผู้หญิงที่พูดในสายใหญ่รู้นะว่าเป็นใครพูดย้ำอยู่ได้กรุณาเติมเงินกรุณาเติมเงินด้วยค่ะเติมตังโทรศัพท์หน่อยค่ะกรุณาเติมเงินด้วยค่ะเติมตังโทรศัพท์หน่อยค่ะ อยากพูดอยากคุยถ่ายทักแต่อุปสรรคทำไมมันเยอะอยากได้ยินเสียงเธอแต่โทรไปเจอเสียงใครไม่รู้โทรหาเธอบ่อยๆแต่ทำไมไม่เคยติดไม่รู้หรือมีคนเคียงคู่เธอทำไมสะดวกรับสาย โทรหาเธอบ่อยๆแต่ทำไมมันไม่ค่อยติดนะมันงุดหงิดงุดหงิดโทรไปเมื่อไรก็ไม่ได้ดังใจอ่ะ รำคาญจริงๆเสียงผู้หญิงที่พูดในสายอย่าให้รู้นะว่าเป็นใครพูดย้ำอยู่ได้กรุณาเติมเงินกรุณาเติมเงินด้วยค่ะเติมตังโทรศัพท์หน่อยค่ะกรุณาเติมเงินด้วยค่ะเติมตังโทรศัพท์หน่อยค่ะเซ็งเซ็ง เซ็งไม่ติดละโทรออกไม่ได้ ยังไงมาบนอีกละเติมตังค์หน่อยค่ะงงงงงแล้วก็เพิ่งจะเติมเงินไปนี่นาโอเคปะถ้าฉันเติมตังค์เธอจะเติมใจกรุณาเติมใจด้วยค่ะเติมใจให้หน่อยนะคะกรุณาเติมใจด้วยค่ะเติมใจให้หน่อยนะคะ โทรหาเธอบ่อยๆแต่ทำไมมันไม่ค่อยติดนะมันงุดงิดงุดงิดโทรไปเมื่อไรก็ไม่ได้ดังใจอะ รำคาญจริงๆเสียงผู้หญิงที่พูดในสายอย่าให้รู้นะว่าเป็นใครพูดย้ำอยู่ได้กรุณาเติมเงินกรุณาเติมเงินด้วยค่ะเติมตังโทรศัพท์หน่อยค่ะกรุณาเติมเงินด้วยค่ะเติมตังโทรศัพท์หน่อยค่ะ อยากคุยกับเธอรู้ไหมกรุณาเติมใจหน่อยค่ะโทรกลับมาหน่อยนะช่วงนี้นะไม่ได้เติมตังค์ โทรหาฉันสักหน่อยในนี้หน่อยไหนมีความหวัง หากว่าฉันเติมตังค์แล้วก็หวังว่าเธอนั้นจะเติมใจเซ็งเซ็งเซ็งไม่ติดละโทรออกไม่ได้ยังไงมาบนอีกละเติมตังค์หน่อยค่ะงงงงงแล้วก็เพิ่งจะเติมเงินไปนี่นาโอเคปะถ้าฉันเติมตังค์เธอจะเติมใจกรุณาเติมใจด้วยค่ะเติมใจให้หน่อยนะคะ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  ผ่านไปนะคะสำหรับผลงานเพลงแรกกรุณาเติมใจนะคะซิงเกิลนี้อยู่ในอัลบั้มเก่าอัลบั้มแรกของ Top Line Music วันนี้ก็มีอีกผลงานเพลงหนึ่งมาฝากเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดสำหรับผลงานเพลงนี้มีชื่อเพลงว่ามารักกันหน่อยค่ะ มาสิมามารักกันหน่อยหน่อยนี่น้อยหน่อยนี่น้อยมาสิมามารักกันหน่อยหน่อยนี่น้อยหน่อยนี่น้อย มาสิมามารักกันหน่อยหน่อยนี่น้อยหน่อยนี่น้อยมาสิมามารักกันหน่อยหน่อยนี่น้อยหน่อยนี่น้อย มีนะคะมีนะคะแฟนหนูยังไม่มี อยู่เป็นโสดมาหลายปีนะคะนะคะ มีมานะคะมีมานะคะเนื้อคู่ยังไม่มาก็อยากจะเห็นหน้าตาว่าเป็นยังไง อยากมีนะคะอยากมีนะคะ แต่วาสนาไม่ส่งเลยได้แต่มานั่งตรงกระวนกระวายถ้ามีนะคะถ้ามีนะคะ มันคงสดชื่นหัวใจคงจะไม่อิจฉาใครแล้วนะ ถ้าหากสวรรค์ท่านนั้นมีตาโปรดส่งใครคนนั้นมาให้หนูที มาสิมามารักกันหน่อยหน่อยนี่น้อยหน่อยนี่น้อยมาสิมามารักกันหน่อยหน่อยนี่น้อยหน่อยนี่น้อยมาสิมามารักกันหน่อยหน่อยนี่น้อยหน่อยนี่น้อยมาสิมามารักกันหน่อยหน่อยนี่น้อยหน่อยนี่น้อย ไม่มีนะคะไม่มีนะคะ เรื่องเจ้าชู้ไม่มีจูจีจุกจิกก็ไม่มี confirm นะคะ โอเคนะคะโอเคนะคะ โอ้ยหัวใจมันรีบเอาช่วยมาจีบหนูที ถ้าหากสวรรค์ท่านนั้นมีตาโปรดส่งใครคนนั้นมาให้หนูที มาสิมามารักกันหน่อยหน่อยนี่น้อยหน่อยนี่น้อยมาสิมามารักกันหน่อยหน่อยนี่น้อยหน่อยนี่น้อยมาสิมามารักกันหน่อยหน่อยนี่น้อยหน่อยนี่น้อยมาสิมามารักกันหน่อยหน่อยนี่น้อยหน่อยนี่น้อย ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะสำหรับผลงานซิงเกิลใหม่ซิงเกิลนี้ มารักกันหน่อยจ้า มาสิมาสิมาสิตอนนี้หนูอยากมี เรามาคบกันไหม มาสิมามารักกันหน่อยหน่อยนี่น้อยหน่อยนี่น้อยมาสิมามารักกันหน่อยหน่อยนี่น้อยหน่อยนี่น้อย ไม่มีนะคะไม่มีนะคะ เรื่องเจ้าชู้ไม่มีจูจีจุกจิกก็ไม่มี confirm นะคะ โอเคนะคะโอเคนะคะ โอ้ยหัวใจมันรีบอาช่วยมาจีบหนูที ถ้าหากสวรรค์ท่านนั้นมีตาโปรดส่งใครคนนั้นมาให้หนูที มาสิมามารักกันหน่อยหน่อยนี่น้อยหน่อยนี่น้อยมาสิมามารักกันหน่อยหน่อยนี่น้อยหน่อยนี่น้อยมาสิมามารักกันหน่อยหน่อยนี่น้อยหน่อยนี่น้อยมาสิมามารักกันหน่อยหน่อยนี่น้อยหน่อยนี่น้อย มาสิมามารักกันหน่อยหน่อยนี่น้อยหน่อยนี่น้อยมาสิมามารักกันหน่อยหน่อยนี่น้อยหน่อยนี่น้ อย
เฮ้ย
โอ้โห
มันอ่ะ
สุดยอดเลยนะครับ
เฮ้ยแล้วเพลงนี้เราชอบเนาะดนตรีดีเพราะเพลงนี้ต้องเป็นอีกหนึ่งเพลงในช่วงเทศกาลปีใหม่
ชอบชอบชอบ
คงแบบว่ายาว
หน่อยนี่น้อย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 เป็นไงเป็นไงจะได้เลยนะครับ
น่ารักดีอ่ะสำหรับเพลงนี้นะครับผมให้บัวฝากผลงานดีกว่า
อ่ะ ฝากผลงานหน่อยน้องบัว
ค่ะ ก็ขอฝากผลงานนะคะตั้งแต่อัลบั้มเก่านะคะเป็นอัลบั้มแรกของ Topline
จ้ะ
รวมไปถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่นำมาฝากวันนี้ด้วยนะคะมารักกันหน่อยมิวสิกวิดีโอเนี่ยสามารถติดตามได้
ครับ อืม
ติดตามได้ทางฟรีทีวีทั่วไป
จ้ะ
ครับ
นะคะรวมไปถึง YouTube ด้วย
ครับ
แล้วก็ผลงานเพลงที่ชื่นชอบทั้งหมดทั้งมวลเลย
อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นของน้องบัว
อืม
รวมไปถึงศิลปินท็อปไลน์ทั้งหมด
จ้ะ
สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน 4985 นะจ๊
ครับ
นะครับ
ะ
ผม
ตอนนี้มี Facebook หรือเปล่า Facebook น้องบัว
มีค่ะมีแน่นอน Facebook นะคะ search ที่บัว กมลทิพย์ท็อปไลน์ค่ะ
ภาษาไทยเลย
ภาษาไทยเลยนะครับผมก็
ภาษาไทยค่ะ
ครับผม
ติดตามความเคลื่อนไหวนะครับอัปเดตผลงานและก็งานคอนเสิร์ตต่างๆของน้องบัว กมลทิพย์ท็อปไลน์กันได้เลยนะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับค่ายท็อปไลน์นะครับแล้วก็รวมไปถึงศิลปินน้องใหม่ของเราครับน้องบัว
ครับ
กมลทิพย์ท็อปไลน์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับบัวขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสนุกสนานมากสำหรับ2เพลงนี้
คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดู คะแนนโหวตกันก่อนนะครับล่าสุด
ล่าสุดสำหรับในตอนนี้นะครับว่าคะแนนโหวตของเรา2คนตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างอันน่าผมบอกแล้วนะครับผมว่าตอนนี้รายการยังไม่จบมัน
เดี๋ยวนะ ทำไมขี้ตาเยอะจังเลยอะ รู้สึกขี้ตาเยอะเยอะเป็นพิเศษ
ตาแกแฉะหรือเปล่าช่วงนี้ตาแกแฉะหรือเปล่า
อะไรนะ แฉะมากเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้บัวได้เห็นคลิปของเรา2คนที่วันนี้นำมาฝากคุณผู้ชมหรือเปล่า ถ้าเกิดยังไม่เห็นเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งและให้บัวช่วยตัดสินหน่อยว่าวันนี้คลิปใครน่าจะเป็นผู้ชนะกันครับ
คลิปแรกคลิปของเบียร์คิมหันครับ
ครับผมไปชมกันเลย ต้องถามบัว
หน่อยนี่น้อยหน่อยนี่น้อย
เวลาออกคอนเสิร์ตเนี่ยเจอลักษณะแบบนี้บ้างหรือเปล่า
เคยเจอค่ะเคยเจอเหมือนกันปีนเสาเวทีด้วยแบบนี้
ทำไมศิลปินแต่ละคนมาต้องบอกไปนี้แสดงว่าวีรกรรมของคนดูเนี่ยมีแบบนี้เยอะมาก
นี่ ใช่ใช่ใช่ นี่
ใช่ใช่ค่ะ
เขาเต้นเพลงของบัวนะ
โอ้
หน่อยนี่น้อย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 
แต่เขาเป็นคนที่สร้างสีสันดีเนาะสำหรับในงานเนาะ
ใช่ค่ะใช่ทุกที่เลย
ทำให้เรามีพลังเนาะในเรื่องของการทำงาน
เมื่อกี้คลิปของพี่เบียร์นะครับวันนี้คลิปของพี่เต้นะครับ
ครับ อันนี้เป็นเรื่องของแม่ลูกไอ้แม่เนี่ยก็ห่วงลูกเหลือเกินไอ้ลูกก็ห่วงเล่น นึกออกไหมไอ้ลูกเนี่ยห่วงเล่นไอ้แม่เนี่ยให้แม่ตัวแม่เข้ามาก็เอาลูกกูกลัวลูกหนีไปไหนกลัวลูกจะไปไหน
แม่ก็ต้องมาฆ่าไป ไอ้ตัวนู้นก็ไม่ยอมไอ้ตัวนู้นก็อยากเล่นอีกลงมาอีก
ก็ มีอยู่ 2ตัวลงกันสลับขึ้นสลับลงกันแบบเนี้ย
<laughs>
เห็นไหมบัวดูบัวยังขำเลยอ่ะบัวยังบอกว่าน่ารักเลยอ่ะ
ดูแววแล้วนะครับบัวครับไม่ต้องบอกก็ได้ว่าบัวชอบคลิปที่2ใช่ไหมครับ
นี่ไม่ต้องถามเลยใช่ไหม ตอบไปเลยทีเดียวนะครับ
โอเคเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ2คลิปนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมาพร้อมกับการเปิดสายสดนะครับผมใครอยากชมมิวสิกวิดีโอเพลงไหนพูดคุยกับเรา2คนกันได้เลยเดี๋ยวช่วงหน้าตัดสินกันครับว่าคลิปไหนจะโดนอกโดนใจคุณผู้ชมกันนะครับผมแล้วก็บทลงโทษจัดหนักจัดเต็มกันเหมือนเดิมเลยนะครับช่วงนี้ครับทิ้งท้ายกันด้วยหนึ่งผลงานเพลงครับจากสอนสินชัย
ครับผมส่งข่าวสาวเลยไปชมกันวันนี้ขอบคุณน้องบัวครับ
ขอบคุณน้องบัวนะครับขอบคุณคร
จ้า ขอบคุณครัับ
บ
น้อยนี่น้อยหน่อยนี่น้อยหน่อยนี่น้อยนี่น้อย